ครับ สวัสดีครับ ท่านที่แวะเข้ามารับชมช่องบุญมี มาคลุม ทุเรียน เงาะ ให้เก็บความชื้นได้ดีขึ้น เพราะผมเป็นดินทรายร่วน เงาะกำลังสวยครับ ทุเรียนกำลังโต ก็มีบ้าง ทุเรียนชุดนี้ก็กำลังโต ต้นนี้ก็รอเวลาเสียบยอด ต้นนี้ก็รอเวลาเสียบยอด เป็นกำบังแดด มังคุดก็กำลังโต ไม่ว่างจะแต่งกิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็สวย นี้ก็ฟื้นคืนสภาพ ที่เกี่ยวในวันนี้ ทำความสะอาดตรงนี้ คลุมทุเรียนไว้ คลุมมังคุด คลุมทุเรียน หญ้าวันนี้ได้ 4 มัด มังคุดก็คลุมไว้ เงาะก็สวย มังคุดต้นนี้ก็คลุมละ ทุเรียนต้นนี้ ไอ้เงาะต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่ง มังคุดคลุมไว้ปีนี้สงสัยรากเดินดีละ ต้นนี้ก็ยังสวย รากเดินดีละ มังคุดต้นนี้ก็สวย วันสวยคืนละ ทุเรียนต้นนี้ก็กำลังดี รอดตายละ สวยครับ หญ้าที่ปลูกผ่านไว้ สวนยางพี่ชายก็ได้สองแปลง ผมได้ที่แปลงนี้แปลงเดียว นี่ก็ทำการคลุม เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ แดงสยาม ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามา ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ